ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แอนจากช่อง เจ๊แอนพาชิมนะคะ จะพามาชิมขนมโบราณโบราณของนครสวรรค์เลย ซึ่งหากินยากมากเลยค่ะทุกคน อันนี้คือขนมผักกาดผัด เคยได้ยินไหมคะ เป็นของโบราณโบราณมากผักผักกาดผัด แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือขนมถ้วยจีน ขนมโป๋นี่เลย เจ้าเก่าจากพยุหะนะคะ วันนี้แอนอยู่กลางใจเมืองนครสวรรค์เลย อยู่ติดกับตลาดบ่อนไก่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ที โอ ที ไปรษณีย์แล้วก็แยกวัดโพ เรียกว่าสี่แยกวัดโพอะค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักพี่แม่พี่ที่คนทำขนมเจ้านี้เลยนะคะ โอเคไปเลยค่ะอืมโอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือขออนุญาตถามชื่อเจ้าของร้าน ชื่อพี่อะไรคะพี่ทำ
ชื่อบุญมีค่ะ
พี่บุญมีนะคะ
ค่ะ
พี่บุญมีทำขนมอ่าขนมผักกาดผัดผักกาดใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขนมประกาศค่ะ
ผัดมานานหรือยังคะตรงเนี้ย
เจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีเหรอคะพี่บุญ
ขายตรงนี้เจ็ดปีค่ะ อันนี้รุ่นที่สามค่ะ
อัน เอ๊ะขนมผัดผักกาดนี่เขาทำมาจากอะไรอะคะพี่หนู
ทำมาจากหัวผักกาดขาวค่ะ
ทำมาจากหัวผักกาดขาว
หัวผักกาดกับหัวไชเท้าตัวเดียวกัน
เอามา อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำแล้วก็เอามาผสมแป้ง
กับแป้งค่ะ
อืมหนูเคยได้ยินแต่หนูไม่เคยทาน หนูจะลองพาทุกคนมาลองทาน
อ๋อได้ค่ะ
แล้วก็คือเป็นชื่อแปลกอะค่ะที่คือขายมาอยู่ตรงนี้เลย ตลอดเลยเจ็ดปีแล้ว
ใช่ค่ะเจ็ดปีค่ะ
เป็นของโบราณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมสูตร
อันนี้ของแม่ค่ะ
อ๋อของของสูตรของคุณแม่ของพี่บุญมีใช่ไหมคะ
ของแม่ ใช่ใช่
ของพี่บุญมีนี่รุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
รุ่นที่สามค่ะ
รุ่นอ๋อรุ่นที่สามแล้ว
รุ่นที่สามค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้รุ่นที่สามค่ะ
อยู่กัน
รุ่นที่สามนี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่รู้ปี
ตีไปเลย
ก็ไม่รู้อะ
ไม่รู้
รุ่นพ่อ
เป็นรุ่นพ่อรุ่น
รุ่นพ่อ
รุ่นแม่แล้ว
รุ่นแม่ก่อน
รุ่นแม่ก่อน
ก็มารุ่นแม่อีกทีแม่ของแม่
อ๋อ
แม่ของแม่
พี่ยาย
ยาย
รุ่นยายรุ่นแม่แล้วมารุ่นพี่บุญ
ก็อย่างน้อย
ใช่ใช่ค่ะ
มีเนาะขายอยู่ตรงเนี้ย
อย่างน้อยต้องมีสี่สิบห้าสิบปีอะ
มันนานแล้วอะพี่
ใช่ไหม
อืม
มันนานแล้วค่ะ อันนี้รุ่นแม่แล้วแล้วก็มารุ่นลูกแล้วค่ะ
แต่ แต่เดิมนี่คือขายที่ไหนครับ
ตอนแรกขายอยู่พยุหะค่ะ
อ๋อ
อ๋ออยู่พยุหะ
แล้วก็มาขายนี่ค่ะ
อ๋อขนมผัดผักกาดคือใส่ไข่ไข่เป็ดเหรอคะพี่
ใช่ ไข่เป็ด
อ๋อ
ถ้าเป็นไข่ไก่มันจะไม่อร่อย มันไม่มันพี่
เหรอคะ
ไข่เป็ดนี่มันจะแดงกว่าแล้ว
อ๋อ
รสชาติจะมันกว่า
แต่แต่แต่พูดกันตรงๆนะในความรู้สึกของผมอ่ะ
อืม
พอบอกขนมผักกาดเนี่ยมองเป็นเรื่องขนมแต่พอมาดูแล้วเอ๊ะมันเหมือนของคาวเลยนะ
ใช่ใช่ มันเป็นของกินอิ่มพี่
ตกลงว่า มันเป็นของมันเป็นขนมหรือว่ามันเป็นนะ
อ๋อ
มันเป็นคำนามอ่ะ เขาตั้งมาอีกทีหนูก็พูดอีก
อ่
อ๋อ
ทีนึง
า
อ๋อมัน
แต่มัน
ใช่
เป็นคำนาม
ของกินอิ่ม
ของกินอิ่ม
ใช่ค่ะ
ตอนแรกหนูคิดว่าเป็นขนมก็ชื่อขนม
ใช่ใช่
ผักกาดอ๋อเป็นของกินอิ่ม
ใช่ค่ะ
อันนี้ขาวๆนี่คือไอ้
อันนี้ทำเสร็จแล้วพี่
ทำเสร็จแล้วคือพี่บุญมีทำเอง
เสร็จแล้วก็คือมาทอดอีกทีนึง แล้วก็มาผัดอีกทีนึง
อ๋
นี่ไง
ใช่ใช่
อ
นี่ไง
ใช่
นี่ค่ะตาม
ที่ว่าก่อนที่เขาจะมาทอดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ อืม
พี่กินอย่างนี้เลยอร่อยนะ
อะไรคะ
ใช่ใช่เปล่าๆก็อร่อยพี่
อ๋อเดี๋ยวหนูต้อง
ไม่ต้องใส่อะไรเลยก็อร่อยอยู่แล้ว
รอ นี่พี่บุญมีบอกว่าให้กินเปล่าๆอย่างเงี้ยก็อร่อย
ใช่ฮะมันจะนิ่มหอมประกาศ
หรอ
ใช่
อ่ะ
เอาลองลอง
ลองพี่พี่แกทำให้เลยเดี๋ยวนะ เอานะ เฮ้ยพี่บุญมีแกใจดีแกบอกว่าลองชิมก่อนได้เลยมันจะยังไงนะ
มันจะอร่อยมันจะหวานน้ำผักกาด
อ่า
ไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไร
ตามคำเรียกร้องของพี่เขาเลย
กินเปล่าๆก็อร่อยแล้วพี่
อืม
มันจะหอมหัวประกาศพี่
หอมหอมผักกาด
ใช่ไหม มันไม่ได้ปรุงแต่งอะไรอะ
มันเป็นหอมหอมแบบกลิ่นของหัวผักกาดเลยนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
อืมแล้วพี่เอามา
ก็เราก็มันก็ผัดเหมือนผัดไทยอีกที
ผัดเหมือนผัดไทยนี่เลย
ใช่
แล้วกินคู่กลับไปนะคะพี่เขาจะมี
ใส่ถั่วงอกใส่ซอสใส่พริกถ้าเราชอบเผ็ดเราก็ใส่พริกไปเลย
รอ
ใช่ค่ะ
เออหอมกลิ่นของผักกาดทำมาเลยอะ
ใช่ฮะ
ไหนไหนหนู
เดี๋ยวลองกินแบบผัดดู
โอ้โหนี่เขากำลังผัด
รสชาติจะเป็นยังไง
ทุกคน
เผ็ดปานกลางเนาะ
ใช่ค่ะอ่าเผ็ดบางปานกลางค่ะพี่ อ๋อจะใส่อย่างนี้ไปเหรอคะนี่แบบผัด
ใช่ ที่อื่นเขาจะไม่ใส่พริกนะแต่ที่นี่ใส่พริกไปเลยอ่ะมันจะนัวกว่าพี่
อ๋ออันนี้ขายขายยังไงคะพี่
อ่าธรรมดาสามสิบไม่ใส่ใส่ไข่สามห้าพิเศษสี่สิบพี่
ขายเป็น อ๋อมีธรรมดาสามสิบ แล้วก็ใส่ไข่สามสิบห้าแล้วก็พิเศษสี่สิบ
ใช่ค่ะ สี่สิบค่ะ
ก็คือซื้อใส่กล่องไปรับประทานที่บ้านได้เลย
ใช่ใช่ใส่กล่องอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
กล่องอย่างนี้
งั้นงั้นถ้างั้นพี่บุญมีจัดให้ให้แอนสักชุดหนึ่งเลยค่ะพี่
ปรุงเลยเนาะ
ตอนนี้ปรุงได้เลยค่ะตามสไตล์ของพี่บุญมีเลยอ๋อ
เลยครับ
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
จ้ะจ้ะ
อันนี้ถ้าคนไม่รู้นี่คือนึกว่าขนมนะ
ใช่
เออเราก็คิดว่าขนมเพราะเขาชื่อขนมผัดผักกาด
ไม่ใช่พี่
อืม
ผักผักกาดเนี่ยคือพี่ทำพี่เอามาขูดขูด
พี่เอาไปต้มจับฉ่ายค่ะ
ต้มจับฉ่ายหัวไชเท้าใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ไปต้มจับฉ่ายก่อนแล้วก็เอามาขูดขูดปั่น
ใช่ค่ะ
ผสม
กับแป้งค่ะ
แป้งอะไรคะเนี่ยขอโทษ
อันนี้ข้าวเจ้าอ่ะ
แป้งข้าวเจ้าแต่นิ่มนะ
ใช่ นิ่มค่ะ
นิ่ม อ๋อสูตร
มันก็
ของพี่เอง
บางครั้งมันก็เพี้ยนมันก็มี
อ๋อเหรอ
มันแล้วแต่มันแล้วแต่หัวประกาศนะหัวประกาศดีมันก็ดีถ้าหัวเจอหัวประกาศฝ่อมันก็ไม่ดีใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ เหรอคะ โอ้ยขายวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ขายได้หมายถึงว่า หลายหลายกล่องไหมประมาณสัก
อ่า ประมาณ
ประมาณเฉยๆก็ได้
เจ็ดสิบกล่องได้พี่ประมาณนั้น
อ๋อเจ็ดสิบกล่องเลยเลยคะโอ้โหลูกค้ามาอยู่เรื่อยๆนะพี่บุญมี
ค่ะ ใช่
แสดงว่า
มันมีแก๊ปด้วยค่ะมันมีแก๊ปด้วยพี่
คนนครสวรรค์ แสดงว่าคนนครสวรรค์ก็ยังรู้จักว่าไอ้ขนมผักกาดเนี่ยคือคืออะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้นี่พี่เขาบอกว่ามีแก๊ปมารับด้วยใช่ไหมคะอ่าถ้างั้นแสดงว่าเบอร์ติดต่อของพี่บุญมีนี่เบอร์อะไรคะเนี่ยบอก
แก๊ปค่ะ ศูนย์เก้าเจ็ดจ้ะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามสามค่ะ
สามสาม
แปดแปดค่ะ
แปดแปด
หกสามสี่ค่ะ
หกสามสี่
เพราะว่ามันส่งออกไปข้างนอกได้ เราไปทำเองได้
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
ถ้าเป็นชุดเป็นชุดก็สามสิบห้าบาทคือไม่ต้องเอาไปผัดได้เลย
อ๋อ
ก็มีถั่วงอกมี น้ำตาลมีถั่วครบเลย
เป็นชุด ทุกคนคะแสดงว่าใครที่ต้องการอยากจะแบบเราทำเองก็คือพี่บุญมีเขามีเป็นชุดให้แล้วคุณสามารถเอาไปทำร้อนๆเนี่ยทานเองที่บ้านได้
ใช่ค่ะ อ๋อคือว่าไปต่างจังหวัดได้อะพี่มันมีแช่เย็นขายอยู่
อ่า เยี่ยมมาก
แช่เย็นส่งนอกไง
เหรอคะ
วันเดียวถึงแล้วพี่
โอ้โอ้โหการตลาดของพี่เขาดีมากเลยนะคือ
ใช่
พี่เขามีเป็นชุดๆแล้วก็ให้ทุกคนนะคะเอาไปทำเองที่บ้านได้แช่เย็นส่งนอกได้คือสามารถเอาไปซื้อไปฝากญาติพี่น้องได้ของแปลกๆของบ้านเราใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนี่เริ่มสุกแล้ว
เพราะจะไปนอกได้เลย
เหรอคะแสดงว่ามีมีเคยเอาไปไอ้พวก
มันไม่ต้องไปแช่ฟิตไงแช่ธรรมดาถ้าเราแช่ฟิตปุ๊บมันฝ่อ
เหรอ
ฝ่อแล้วไม่อร่อย
อืมนี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้โห
อันนี้เป็นกล่อง
ใช่หนูหนึ่งกล่องอืม แล้วพี่บุญมีขายเปิดขายที่เนี่ยตั้งแต่กี่
หกโมงครึ่งอ่ะ
หกโมงเช้า
เจ็ดโมงเจ็ดโมงเสร็จแล้วอ่ะเจ็ดโมงครึ่งของพี่กี่กล่องอะ
อ่ะ อ่ะเจ็ด เจ็ดโมงครึ่ง
กล่องเดียว
ค่ะ
ไม่ใส่ถั่วลิสงเลยนะครับ
ไม่หวานเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ วันนี้ก็คือพี่เขาจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ
ใช่
คือเปิดร้านตั้งแต่
เจ็ดโมงครึ่งอ่ะ
เจ็ดโมงครึ่ง
ใช่อ่ะ
ถึงกี่โมงกี่โมงคะพี่
สามโมงครึ่งค่ะสามโมงเย็นค่ะ
บ่ายสามโมง
ใช่
แต่บ่ายสามครึ่งนะคะทุกคน
ไปสามโมงครึ่งอ่ะ
จ้ะจ้ะ
ไม่เป็นไร
ได้เลยค่ะ
อันนั้นก็อร่อยนะ ถ้วยจีนของโบราณเหมือนกัน
อันนั้นขนมถ้วยจีน
ใช่ค่ะหนมชักหน้าหนมแจ๊กแค่ อันนั้นเป็นของโบราณเหมือนกันจะโรยน้ำตาลแล้วก็ประกาศเค็มกระเทียมน้ำส้ม
ขนม ขนมถ้วยจีน
จ้ะ
อ่า
ถ้วยถ้วยอะ
อันนี้คือขนมจริงๆนะพี่
ใช่ค่ะเป็นของหวานมันจะหวานหวานเค็มเค็ม
ทุกคน ทุกคน
ไม่ค่อยมีนะ
นอกจากพี่เขาจะมีขนมผัดผักกาด แล้วทุกคนพี่เขาบอกว่ามีขนม
ถ้วยจีนค่ะ
ถ้วยจีนด้วยค่ะขนมถ้วยจีนนี่เป็นยังไงมีอะไรบ้างพี่อธิบายหนูหน่อย
อ่ามีประกาศเค็มมีกระเทียมมีน้ำส้มค่ะ
อ๋ออันนี้คือ
ใช่อ่ะมีน้ำตาลค่ะ
ผักกาดเค็ม
กระเทียม
กระเทียม
น้ำส้ม
น้ำส้ม
แล้วก็น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลขนมถ้วยจีน
จะหวานหวานเค็มเค็มค่ะ
หวานหวานเค็มเค็ม
ถ้าเราชอบเปรี้ยวเราก็ใส่เปรี้ยวถ้าไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เปรี้ยว
อ๋อ
อร่อยนะพี่ของหายาก ถูกก็อร่อยพี่ ยี่สิบบาทเอง
อืมเท่าไหร่นะคะพี่
ยี่สิบบาท
อ๋อ ทุกคนขนมถ้วยจีนของหายาก ยี่สิบบาทค่ะ อือหือ ทุกคนคะ เดี๋ยวนี้นะคะ แอนก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะขนมผัดผักกาดอะ ของนครสวรรค์แล้วนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองมาชิมพร้อมๆกันเลย แต่เมื่อกี้ชิมคำแรกแล้วมันหอมผักกาดจริงๆ พี่แกทำหน้าตาน่าทานมาก นะคะมา นี่แกปรุงให้แล้วนะ อืม มีถั่วลิสงอยู่ด้วย รสชาติกลมกล่อม เพราะว่า มันร้อนแล้วก็พี่เขาว่าใส่ซีอิ๊วใส่เครื่องปรุงให้มีทั้งพริก มีทั้ง อ่าถั่วมีทั้ง น้ำเขาเรียกอะไรนะ น้ำส้ม กลมกล่อมอ่ะเหมือนเป็นอาหารทานเล่นนะทุกคน อื้อหือ เฮ้ยออกหวานนำด้วยเนาะ เดี๋ยวนะเราจะหาชิ้น
คนคนให้เข้ากันก่อน
อืมบอกว่า โทษนะคะ พี่บอกว่าต้องคนให้เข้ากันก่อนด้วย เรากินกันให้เห็นสดๆเลยนะ พี่เขาบอกว่าต้องคนเข้ากันก่อนนะ นี่ ของโบราณโบราณนครสวรรค์นะหายากค่ะ เราจะไม่พลาด มาค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถอยทิ้ง มาค่ะ หอมกระทะเกรียมๆ อืม อารมณ์คล้ายๆ คล้ายๆผัดไทยแต่เป็นผัดผักกาด ขนมผัดผักกาด มาอีกทีค่ะ อือหือ ทุกคนคะ ใครผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนพี่บุญมีก็ได้นะแกอยู่บริเวณใกล้ๆติดตลาดปอดไก่นะคะมาเจ็ดปีละ สามรุ่นนะคะรุ่นของแกคือรุ่นที่สามพี่แกน่ารักมากใจดีด้วย เดี๋ยวแอนขอชิมผัดผักกาดของแอนเนี่ย ให้หมดกล่องก่อนเนาะ แล้ว ช่วย กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม subscribe ให้แอนหน่อยนะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอนจะพาไปไหนต่อแล้วก็เดี๋ยวติดตามมันไปอีกทีเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวครั้งนี้แอนขอทานผักกาดก่อนเนาะโอเคบ๊ายบายค่ะ